สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวครูครูจานเจ๋งบังเอิญว่าผมเนี่ยไปเจอคลิปทดลองวิทยาศาสตร์ของครูคนหนึ่งมาครับผมดูมาหลายคลิปแล้วมันสนุกมากและที่สำคัญคือเข้าใจง่ายมากๆเลยครับวันนี้ผมเลยเดินทางมาเจอตัวจริงตัวเป็นๆของครูเขาถึงโรงเรียนบ้านแม่ป้ากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ครูได้แรงบันดาลใจในการทำคลิปการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ลงโซเชียลมีเดียจากไหนกันครับผมนี่ เอฟ ซี ครูเลยนะครับขอบอก
คือผมมาไปสอนเด็กป สี่ มวลกับน้ำหนักแล้วเด็กก็ไม่รู้คำว่าน้ำหนักในทางวิทยาศาสตร์คุณต้องเอาไปคูณกับค่าของแรงโน้มถ่วงกระถ่วงก็คือสิบก็เป็นสี่ร้อยสามสิบนิวตันเพราะน้ำหนักมันคือแรงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นคำพูดที่มันติดปากคนไทยไปแล้วเราผมก็ติดผมติดหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่แล้วพอทำคลิปออกไปเป็นคลิปสั้นๆที่ไปเดินไปถามเด็กว่าหนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่หนักมันก็เลยทำให้คลิปไปเราก็เลยก็ทำมาเรื่อยๆก็พัฒนาสู่การสอน น้ำหนักเท่าไหร่
สามสิบเอ็ดครับ
หน่วยเป็น
มวลกิโลกรัมครับ
บอทุกน้ำหนักเท่าไหร่
ห้าสิบสี่นิวตันครับ
บอทุกน้ำหนักเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบ
หน่วยเป็น
นิวตัน
เอาคิดยังไงอะ
เอาสิบคูณยี่สิบเจ็ด
ได้
สองร้อยเจ็ดสิบ
หน่วยเป็น
นิวตัน
เอาไป
มาดูกันว่าครูสุรเบลเขาจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องมวลในรูปแบบไหนกัน โอ้โหบอกพี่หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมคนเยอะถึงเข็นได้ช้าลง
ที่เขียนได้ช้าลงเพราะมวลมันหนักและมีแรงเสียดทานที่มากขึ้นค่ะ
และการที่น้องๆเนี่ยได้ออกมาเรียนนอกห้องเรียนได้ทดลองชอบไหมครับ
หนูชอบค่ะที่ครูเบลพา เรียนด้วยเล่นด้วยค่ะ มันเข้าใจง่ายและสนุกด้วยค่ะ
อย่างแรกเราก็ต้องสร้างความสนใจเขาก่อนโดยการใช้คำถามหรือแม้แต่กระทั่งเอาคลิปของตัวเองให้เด็กดู ดินน้ำมันกับฟองน้ำตัดให้มันมีขนาดเท่ากันเลย แล้วก็มาถามว่ามวลมันเท่ากันไหมถ้าขนาดเท่ากันเด็กก็จะได้ดูว่าอ๋อจริงๆอ่ะมวลมันคือปริมาณเนื้อข้างในของวัตถุนะถึงแม้จะมันจะแบบขนาดเท่ากันก็จริงแต่ปริมาณข้างในของวัตถุมันไม่เท่ากันพอสร้างความสนใจเสร็จแล้วก็สำรวจเราก็มาสรุปเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขยายความรู้ในการที่แบบมวลมันมีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไร
สิ่งที่ครูใช้เป็นหลักยึดในการเรียนการสอนคืออะไรครับ
ห้องเรียนของผมมันควรจะง่ายมันควรจะ สนุกมันควรจะเป็นกันเองทั้ง ภาษาและอวัจนภาษาไม่ใช่ว่าฉันเป็นครูเธอเป็นนักเรียนแล้วเธอต้องฟังฉันอย่างเดียวจริงๆหน้าที่ของเราคือเราต้องฟังเขาไม่ใช่เขาฟังเรา เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำกิจกรรมกันมาเลย
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ที่มันได้ยินเสียงเพราะว่าการสั่นและตัวกลางในการนำเสียง ซึ่งตัวกลางของของการนำเสียงคือเชือก
เราได้รู้ว่าการสั่นทำให้เกิดเสียงค่ะ
ของอะไรของอะไร ของแข็งถูกต้องเอ
สิ่งที่หนูชอบก็คือสักแสนไม่ด่านักเรียน ใจดีกับนักเรียนแล้วก็แล้วตลกค่ะ
เขารู้พื้นฐานเขาสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ในจักรวาลของการเรียนรู้คงไม่มีอะไรที่ถูกที่สุดหรือผิดมหันต์
หนูคิดว่ามันตอบโจทย์ในการศึกษามาเร็วเมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆจะอยู่แต่ในห้องเรียนนั่งเรียนตัวตรงได้วันนี้เรียนวันนี้วันผูกลืมแล้ว สามารถที่จะตอบในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ใช่ต้องไปไปนั่งท่องจำว่าหลักสูตรนี้ หรือวิชานี้จะต้องเป็นแบบไหนค่ะ
คือมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานหลาย ๆ อย่าง อยากให้ทุกคนได้เอาแนวคิดของเขาไป แล้วไปเริ่มสอนให้กับเด็ก ๆ ทุกคนนะคะว่าเราไม่ใช่ว่าเราสอนนานและฉันจะต้องเป็นตัวอย่าง เราก็มีแนวคิดในอีกมุมมองหนึ่ง แล้วนำเอาวิธีการจัดการเรียนการสอนของครูรุ่นใหม่ ๆ โดยเฉพาะของครูเบลเนี่ย มาพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของตัวเองด้วย ก็จะได้ทั้ง ครูทั้งนักเรียน แล้วก็ ประสบความสำเร็จไปพร้อมกันค่ะ